ตอนเมื่อฉันใส่ชุดผิดวัน เฮ้ย วันนี้ต้องไปโรงเรียนซะละ วันอังคารนี่ ฉันต้องไปโรงเรียนซะละไม่มีใครอยู่บ้าน เอาล่ะ อุ๊ย เจอหนึ่งคนที่ใส่ชุดนักเรียนด้วย ทำไมเขาใส่ชุด ทำไมต้องใส่ชุดนักเรียนกัน เอาเจอสองคนแล้วที่ใส่ชุดนักเรียน อุ๊ย ทำไมเจอเยอะจังเลย เอาละค่ะ เอาล่ะ เข้าไปเรียนกันดีกว่า ไปเรียนกันดีกว่าค่ะ เอาล่ะ ถึงละ เฮ้ย ทำไมทุกคนใส่ชุดนักเรียนกันล่ะ ฉัน คนลืมดูวันหรือไง วันนี้เป็น วัน อังคารนะ เอ๊ะ โอ้โห ใส่ชุดนักเรียนกันหมดเลย แม้แต่คนเนี้ย นี่นาย ทำไมใส่ชุดนักเรียนล่ะ เอ้า วันนี้วันจันทร์ไม่ใช่หรอ วันนี้ไม่ใช่วันอังคาร อ้าว ทำไมใส่ชุด วันจันทร์ล่ะ อ้าว วันนี้วันจันทร์ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่วันอังคารนะ จำผิดหรือเปล่า เอ้า
เฮ้ยแมวเด็กร้อง
ไม่ใช่วันอังคารหรอกหรอ หรือวันนี้เป็นวันอังคาร อ้าว พวกเขานอนอะไรกันละ งั้นส่วนเราก็เขียน ตามที่ครูบอกละกันการบ้าน เอาละ อุ๊ย หิวน้ำจังเลย โอ้ย หิวน้ำจังเลย ขอไป กิน ขอไปซื้อน้ำก่อนละกัน เอาล่ะ ซื้อน้ำเสร็จแล้วจ้า เอาล่ะ ก็นั่งรออยู่ตรงนี้ก่อน รอครูก่อนละกัน คุณครูมาแล้ว เราง่วงจริงๆ เราง่วงมากเลย เมื่อไหร่จะถึงเวลากลับบ้านนะ ทำไมคนนั้นนอนแล้วมองเราน่ะ นี่เด็กหญิงโมจิ ขา เธอใส่ชุดผิดหรือเปล่า คุณครูขาครูก็ใส่ชุดนักเรียน ครูจะมาสั่งหนูผิดกฎระเบียบได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะวันเนี้ย มันเป็นวันอังคารนะคะ วันเนี้ยเรียนพละด้วยนะคะ ใช่วันนี้เรียนพละแต่ถึงจะเรียนพละก็จริงแต่ วันนี้เป็นวันจันทร์นะ วันจันทร์ก็มีเรียนพละ วันอังคารก็มีวันศุกร์ก็มี อ้าว จำผิดวันเหรอเนี่ย หรือไม่ใช่ ครูแป๊บนึง
ฉันต้องการ
ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูแล้วสิ
เว้ย
ไหนดูซิเอ้ยใช่จริงๆด้วยวันนี้ดูปฏิทินแล้วปฏิทินก็ไม่ได้หลอกอะไรนี่นา วันนี้วันจันทร์นี่ โอ้ เฮ้ยใส่ชุดผิดวัน ใส่ชุดผิดวันซะได้ กลับบ้านดีกว่า <laughs> งั้นก็ต้อง รอเวลาสินะ ใส่ชุดผิดวัน เฮ้ย เย็นแล้วนี่นา ต้องรีบกลับบ้านซะแล้ว เฮ้ย วันนี้ใส่ชุดผิดวัน เฮ้ย ไม่น่าเลยอ้าว
เท้าฉันหลุดบ้าหรือเปล่า
มากันทำไมล่ะเนี่ย ไม่น่าใส่ชุดผิดวันเลย
ดูดีค่ะฉันขาดไปข้างหนึ่งสลบเลย
น่าจะดูปฏิทินก่อนไปโรงเรียนนะเนี่ย เอาล่ะ กลับบ้านดีกว่า
ช่วยฉันด้วย ไปดีกว่า ใครจะไปช่วยนายล่ะมีแต่นายนี่แหละ ไม่ช่วยตัวเอง มีแต่นายนี่แหละไม่ช่วยตัวเอง
เอาล่ะ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว ถึงบ้านสักที ฮะเก็บกระเป๋าเสร็จละ ไปอาบน้ำดีกว่า ตาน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 า นานา เอาล่ะอาบเสร็จแล้วไปเปลี่ยนชุด
ไม่เข้าเลย
แล้วก็ไปนอนกันดีกว่า เอาละค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ใครลากตัวฉันเนี่ย
กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วสำหรับวันนี้ขอ ตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย วู้ฮู้ ไว้